ไปเก็บมะเขือพวงลูกอ่อนๆกันนะจ๊ะเพื่อนๆลูกแบบนี้ทำอะไรกินถึงจะอร่อยเนาะ จ้านี่นะคะ เราก็จะมาตัดมะเขือพวงกันเนาะมะเขือพวงหลังบ้านจ้า หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะจ๊ะซุปเปอร์มาร์เก็ต หรือว่า 11 11 เนาะ ก็มีต้นสองต้นมันก็พอกินนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆจ้ะ นี่นะคะ มะเขือพวง หรือว่า บ้านฉันเขาเรียกมะเขือละครนะคะเนาะ ทางบ้านเพื่อนเขาเรียกว่ามะเขืออะไรกันคะนี่นะคะตัดลูกมันออกแล้วนะคะ ก็จะตัดกิ่งเนาะแต่งกิ่งให้มันออกแตกยอดใหม่นะคะ แตกยอดใหม่เขาก็จะออกดอกนะคะ ออกดอกใหม่เนาะ ดอกใหม่แล้วก็จะมีลูกต่อไปนะคะเพื่อนๆจ้ะ ถ้าเราเอาใบแก่มันเอาไว้นะคะ มันก็จะไม่แตกยอดนะไม่แตกยอดใหม่แล้วก็จะไม่มีดอกนะจ้าเพื่อนๆนี่ละจ้ะเก็บได้แล้ว ต้นนี้ก็ได้เพียงแค่นี้เนาะจ้ะเดี๋ยวเราไปเก็บต้นใหม่นะจ๊ะต้นใหม่ก็ยังเหลืออีกต้นนึงไปเก็บกันเลยจ้ะ นี่ อีกต้นนึงนะคะเพื่อนๆอยู่ข้างบ้านนะจ๊ะเนาะ อยู่ข้าง ต้นน้อยนานะจ๊ะเพื่อนๆ อุ้ยดูทิน กำลังเป็นลูกดกเลย เก็บมะเขือนะคะ ก็เก็บ ตอนลูกกำลังกินเนาะ แก่ไปมันก็ไม่อร่อยนะจ๊ะ ถ้าลูกแบบสีมันแก่จัดนะ มันจะเป็นเขียวเข้มๆเนาะ แบบนั้นเราก็ ปล่อยเอาไว้ทำพันธุ์ไปเถอะเนาะไม่ต้องเก็บ <laughs> เพราะว่ามาแกงมันก็ไม่อร่อยนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆ มันต้อง ดูลูกที่มัน เปล่งใหม่ๆเนาะ สีเขียวอ่อนๆนะจ๊ะแบบนี้เนาะสวยเนี่ย สวยมากๆเลยจ้ะตัดกันนะคะ ตัดกัน นี่ กำลังพอดีเลยจ้ะอันนี้เนาะค่ะ มะเขือพวงตัดแล้วนะคะ ตะลิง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 อ้าว ตัดอีกนะคะ หล่นไปข้างล่างแล้วก็เก็บใส่ตะกร้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัด แต่งกิ่งนะคะ ตัดใบออก ใบมันเยอะไปก็ไม่ดีนะจ๊ะ เพราะว่า พืชก็ต้องการสังเคราะห์แสงเหมือนกันนะคะ อยากก็ได้แสงเนาะ ถ้าใบมันเยอะมันก็ หนาทับกันนะคะ นี่นะคะ หล่นแล้วก็เก็บใส่ตะกร้านะคะ เหมือนเดิมจ้านี่ กำลังดีกำลังกินพอดีเลยค่ะ เก็บเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้จะประมาณนี้นะจ๊ะนี่นะคะทำเมนูอะไรกินดีเนาะถึงจะอร่อยนะจ๊ะ สดๆเลยนะคะ เก็บใหม่ๆเลยเนาะ จะแกงเขียวหวานก็อร่อยนะคะ แกงพะแนงเนื้อเนาะจ้ะแกงพะแนงเนื้อหรือว่าอุ้ยเมนูได้หลากหลายมากเลยนะคะ มะเขือพวงนะคะเนาะจ้ะ ตัดแต่งกิ่งเขาแล้วก็จะดูโล่งนะคะเนาะโล่งแล้วก็โปร่งจ้ะนี่ได้แล้วจ้ะ ได้เมนูอีกแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจะเอาไปประกอบอาหารก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่แวะมาชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ